ลูกดื้อวันนั้น
ครับ
ลูกบ้าว่าลูกชายอ่ะ
ลูก ให้รอยตอบลงคนไข้กูหมด
ว่าที่ดื้อนั่นลูกบ้าว่าลูกชาย
เขาว่าลูกหญิงหรือลูกสาว
นั่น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  ลูกไรลูกที่ดื้อลูกไรหรอ
ลูกชายครับ
ลูกชายดื้อนะ
ครับ
ลูกเบ้าไม่ดื้อนะ
ครับว่ากูฮะนะครับกู เพียงแรกเพียงเพื่อน
ลูกดื้อวันนั้น
ครับ
ลูกเกิดปีไรอะตัวที่ดื้อ
เกิดปีข้านครับ เคยเดินหาปีข้าน
แม่เอ้ยเด็กเดือนปีเด็กปีข้านแรงไรละน้องเออดื้อตั้งปีแล้ว
ไอ้เด็กปีน้อยไม่เรือ
เด็กไม่ดื้อเด็กปีก็ตายนู่นแหละ
ปีโต
ไม่ว่าเกิดได้ปีหนึ่งแล้วก็ตายนั่น
กู จุดซ้ำนักใจจริงนะครับกู ให้รอยตั้นได้ดื้อปลื้อ
คนตายอะนี่
ครับ
ยี่ลังคาเอากันแล้วคนตายป่าป้าร่อยขึ้นเราบานน้องแม่น้อง
ไม่ได้ครับเลยเราเออยุ่งเต็มที่เลย เดินทริปไม้ตรงกลางไม้ไม่ได้ครับเลยผมละมา
แล้วไม่จริงเปรตเด้อ
ไม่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 กับไม่ได้มากครับ
ไม่ไม่ได้มาจริงเปรต
ไม่ไม่กับไม่ไม่ได้จริงเปรตไม่เตะจริงออกไปไหนเดี๋ยวเปรตกลักๆเลยพวกนี้ ละมากเลยอ่ะ
นี่
ครับ
โอ้มาเที่ยวงานกันน้องนะ
ครับโปรข้าวนั่งมาผมมาเตียมันนั้นเนี่ยมาเรากันเจียนจอบแต่ว่าตนาตั้มใช่ไหมน้อง
เออร้อยเลยว่าว่า นี่แหละขึ้นมาไหม
ไอ้ขึ้นก้นตอกมาได้มา
โอ้ เปิดร้านกันแล้วเก๊
ครับพี่เด็กไม่ไม่พี่เลยวันนี้ไปเลยมั้งตะลง พี่อย่ามาพี่ไม่ใช่ผมมาย่อมาแต่ปากเนื้อผมได้เด็กไม่ไม่มาพี่ไม่ใช่มาย่ออย่ามาพี่เลย เด็กอีจ้านก็ยังลาว
นี่
ครับ
แค่เลยไหมแต่ตาแค่กูไม่เอา
แค่เพื่อมาเด็กเจ็ดแปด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 
อันหัวแก่รอยแล้วจ้อง
เด็กอามาเพ่
ครับ
แล้ว ราคาคิดเรื่องของเรา
คิดอะไรกับราคาคือเล่นกันได้ คือต้องมา คือต้องมา
ไอ้ร้อย
ต้องมากลางคืนนี้อร่อยจวงเกล้านี่ปั่นเจ็ด
ไอ้จอย
คือเด็กไม่เจ็ดมันกินเพิ่ม
โอ้ นี่
ครับ
หากวันนี้มึงเอามาจ้องตั้งเทไหมหรอ
ตึงเตไม่ต้องว่างเลยหรอกเง
ฮะนึ
ครับ
โอ้เอาห้าร้อยเอา ห้าร้อยเอาไปเลย ไปป้าเด็กมาหนึ่งคน
อ่าไปล่วงกล่าวป้อมตีนี้นะลูกนะอย่าจ้านะ
โอ้ ก็อย่าจ้า มึงนี่อย่าจ้า
เออจ้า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 
ไอ้ร้อย
เป็นดูด
โอ้ ปากเทพไปก่อนแล้ว
ทำไมดีดีข้างเทพจ่าลี นะ
ครับ
แสดงว่าไม่มีปัญหา แค่ไปพาเด็กมาเลย
ครับพี่หลวง
ใช่
คือว่าเด็กกันผมพามาส่งให้ตึงตีเลยก็จะมาลองดักบล็อกเลย
เด็กนี่
ครับแต่ว่าล่วงกล่าวก่อนตรงนั้นคือว่าปันนี้ต้องลองคือคือเด็กกันก่อยเอาคือผมมาป้าไม้วันนี้เลยแต่ว่าล่วงกล่าวต่อเช้า
ใช่
คือคืนนี้มันกลึงคืนแล้วมันไม่เต็มคืนมันก้าวตุ้นกันจะมาลอง คือว่าคืนนี้ก่อยเอาคือก่อยเอาต่อเช้าคือว่าคืนนี้เรากั้งให้ปอกไก่ขี้ก่อนนะคืนเราลองนะ
มันร้อยคมหรือหม้อหนวดก้อง
นะลอง
เออ
ลองตึงตีทีนี้เจเว่นอย่างไรลองตีนี้เจเว่นอย่างไร
ใช่แล้ว
ผมผมผมแหวะแหวะแหวะไปป้อนรถ
ป้อนเลยรถนี้
ครับซื้อมาเป็นปัน
วิ่งรถรถเป็นปัน
ไม่อยากดูโต๊ะเลย มาติดแก๊สเรียบร้อยแล้ว วิ่งเร็ว
วิ่งเร็ว
ครับเรียกว่าแก๊สระเบิดแต่วิ่งไม่เร็วตายผม
อ๋อ มันวิ่งเร็ว เจอแปดพัน
ครับรอมาเบิ้ลแล้วแต่ว่า
กุมมือแปดพัน
ไม่กุมเรือแต่แม็กกะลุดแล้ว
น้อยเว้นใจโลธรรมดา
ขนาดในแม็กลุดแล้วนะ
อ๋อ
รอมาเบิ้ลแล้ว
โอ้ นี่ตะเมาไปได้ไหมน้องบ่าว
ไม่ไม้ก็ไม่ไม้เกรกเลยไม่รู้ตะบังยัยบายบายไปบ้านอามูบายบาย ไปบางยัยคือบายบายเลยเกรกเลยผมไม่รู้ตะไปบางยัยบายบายคือว่า โรคจากบางแก่เจ้าเจ้าเราคิดนะลองหน้าบายบายถึงบางยัยบายบาย
ก่อนเดินว่ากูอ่ะ อย่าไปรถมันเลย พระตะปะตะปะไปป่าหรอตะไอ้ไรไอ้ นะ
ครับ
เออไปป่าเด็กมาเลย
ปันนี้นะพี่เป้า
ใช่
ผมไม่เจอละมากคือปันนี้ กันว่าปันนี้ลองเออคือว่า พี่ร่วงเจอเปลือผมไม่รู้ที่ว่าเต้นเจอเปลือแต่เดี๋ยวผมป่าเด็กมาส่งให้ไม่โต๊ะแล้ว ได้จดเจอแต่เดี๋ยวป่าเด็กไม่โต๊ะ
มึงอยู่ไหนคนตายไหม
คนตาย
คนตายไม่รู้จะเกลียดกูเป็นไปไม่ได้กูเจอมีราคาเจอมีคุณค่าเจอดังเจอมีประโยชน์เจอมีราคาเจอมีคุณค่าคำแรกขึ้นด้วยยอดอ่ะแต่ยอดนี่มันยอดเรื่องเรื่องอ่ะ
จะยอดขี้อ่ะ
พอมือเจอยอดขี้ คือเจอกูมันเป็นเจอที่มีราคา
เจอมาแข่ง
ไม่ใช่มาแข่ง คือแต่ก็แคว้นคอแต่ก็แคว้นคอแต่ก็นิยมแคว้นคอได้ได้แคว้นคอ
ร้านชีวิต
คนเลยนั่น ก็มีเจอร้านชีวิตล่ะคือเจอกูนี่คือมีราคาเป็นมงคลเจอมีความหมายเจอกูคนคนคนไทยนิยมใช้กันทั่วประเทศอ่ะ
กางเกงในอ่ะ
ก็ <laughs> เจออ้อก้อยเร็ว คือมึงนึกไงดีไทย คือเจอกูเจอไงที่ชุดนั่นน้องเบานะอ่ะปันนี้ตั้งเบา
เปรีย
มึงเคยกินขนมไทยๆไหมขนมไทยๆอ่ะเจอกูมันมีขนมไทยๆหนึ่งชนิดแต่ว่าลงท้ายด้วยยิบอ่ะขึ้นด้วยเจอกูแล้วลงด้วยยิบอ่ะนมไรที่ยิบนมไรที่ยิบ
นมจีน
นมจีน <laughs> โจ๊กอะไรกันยิบนะดมกินมายิบกินเปลือ มันไม่ใช่
เฮ้เจอไรวะ
มึงนี่เคยดีเท่อ่ะน้องเบา
เปรีย
มึงเคยกินกล้วยไหมกล้วย
หอกเลยกิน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 
ฮะ กล้วยได้แต่ว่าลูกยาวๆแต่วิยาทิพย์เจอไกลๆครูฮะกล้วยแต่ลูกยาวๆก็เรียกกล้วยอ้อมมาได้กล้วยอ้อมมาได้กล้วยอ้อมจอมจนอ้อมจอมจน ไม่ใช่ มึงรู้จักหูไหม
โอ้รู้จักรู้จัก
หูไอ้ได้แต่ยาวๆไล่ๆพอเราไปโลกกอบกลางดึกมันยิกก็อยากอูบลองอะไรอูบลองอะไรอูบลองบออูบลองเออ กูตีใส่ปลองเดี๋ยวเปรตเปรต
ให้เจอไรวะ
คือจะมีความหมายนี่มึงเคยควังไม้คำพังเพยโบราณที่กล่าวว่าคนที่ดีใจจนเกินเหตุเขาว่าดีใจมันกินกาได้
ได้กับจิงรีด
ได้กับจริง ได้กันปลื้อเฮ้ยรู้ดีกันใช่ไหม เออ
ไร ดังจอย
นั่นน้องนะ
ค่ะคือพี่ตอนนี้เป็นพี่ก่อน
กับพี่คนต่อไปแล้วเป็นเพื่อน
ค่ะเป็นเพื่อน
ก็เป็นเพื่อนครับนั่นนะใช่ไหม
ไอ้นี่อย่าเตียวกินกันนั่นไม่ไหวไร คุยกินกันในไร
น่าจะนะ
พี่ทองนี่เป็นคนภาคไหนคะ
คนภาคกลางครับ
คนภาคกลาง
ครับ
บ้านอยู่ไหนคะ
อยู่ชัยภูมิ
ชัยภูมินี่มันอยู่แถวไหน
อยู่ระหว่างป่าบอนกับหาดใหญ่ รัตภูมิไอ้เปรต ชัยภูมิ
พูดภาษากลางได้ไหมล่ะ
ฮะ
ภาษากลางพูดได้ไหม
ภาษากลางพี่แหลงจะเปลี่ยนเลย จะเปลี่ยนเลย
เด็กจ๊ะ
ครับ
อยู่บ้านนี่ทำอาชีพอะไรคะ
พี่เป็นชาวประมงครับ
ชาวประมง
ครับ
ทำอะไรคะ
ตรงแบส
ทำอะไรนะ
ธงแบส พักพวกกับพี่เบิร์ดอ่ะ คือพี่เบิร์ดแกธงชัย ไอ้นี่พี่ทองตรงแบส
ทองเม็ดนี่มันเป็นอาชีพด้วยเลยคะหลวงพ่อ
อันนั้นลงเป็นอาชีพของชาวบ้านที่หาปลากิน
ก็ทำยังไงบ้างกับพี่ทองตรงเม็ดเนี่ย
คือขั้นแรกตรงเบ็ดเราต้องทำคันครับ
อะไรนะ
ทำคัน
คันอะไรคะ
คันบงเออคันแบด
โอ้กันโบงหน่อย
ผมนึกถึงเรื่องนู้นนะเรื่องครับ
คันเบ็ดนะคะ
ครับคันแบดครับ
คันเบ็ดนี่ก็ทำยังไงคะขั้นตอนอ่ะ
คันเบ็ดคือเราไปตัดไม้ไผ่ยาวสองปลองไม่ต้องสีบองมาถึงป่าเสก ป่าเสกแล้วเพลกผู
ที่นี้ล่ะคะ
เหลา
อะไรนะ
เหลา
ทำเกาเหลา
ไม่พักเขาเหลาทีเดียว นั่งเขาอยู่ภายในเหลา
เหลาไม่ไผ่
ครับไม่ไผ่ครับ
พอเหลาแล้วล่ะคะ
พอเราแล้วก็จัดการไปซื้อดาดแก้วมาติด
ไม่งั้นหวาวเลยนั่นไม่ใจแบด อ๋อเออลืม
เออเอ็นมาเลยก็ไม่ใช่แบด
ไอ้แบทนี่ทำไงอ่ะ
พอเราไปเลื่อนแววแล้วไปซื้อสายแบต ซื้อสายแบตมาสักแคส
กูขายยังไงอ่ะ
ขายเป็นคอส
ซื้อมาสักคอสเราเคลียร์พอมันแคส แต่เราใช้ไม่เม็ดเราคลิงไว้ในแคสมันอยู่ในคอส
หลุยไรล่ะ โอ้ได้รังรังเว้ยคุณรังเว้ยรังเว้ยรังที่ใต้และเก๋ใส่แบต ในแคชในคอส ในแคชในคอส กุงมอส ออส อย่าเปลี่ยนดัง
ที่นี้ล่ะคะ
ทีนี้พอเจอสายเบ็ดมาแล้วจะไม่เด็กใจ
ค่ะ
เราไปเจอทาเบ็ด
ตาเบ็ดนี่มันเป็นยังไงคะ
มัน เป็นเฮียงมัน
คล้ายๆกับไพ่ตัวเนี้ย
ตาเบ็ด
ครับพอเจอสายเบ็ดเสร็จแล้วเราไปเจอทาเบ็ด
แต่ไม่เจอไม้ปลอมอะไรหรอก
ตำเต้าเลยรถเหลืองกูจะแม่เลยมันให้
ก็จ้า
คุณเนี่ย ซื้อสายเบ็ดมาแล้ว
เอามาเคี้ยวเยอะกับทาเบ็ด
อะไรนะ
เคี้ยวเยอะ
อะไรนะ
เคี้ยวเยอะ
ไอ้เรื่องเขียนข้าเขียนข้า
เกี่ยวเหยื่อเลยคะ
ฝังก็แล้ว
เกี่ยวเหยื่ออะไรคะ
เนื้อเดือน
เดือนไหนอะ
คนเราแรกก่อนเลย เคยเรานี่ผู้ช่วย หยุด ใช่ หยุด ไอ้นุ่ยมันทำได้ลบ แม่กูต้องได้ปลบเปล่า ผมก็ดูแบบตัวไหน คุยมามึงรู้ได้ทำไรแรกใคร ผู้ผู้ช่วยเหรอ แค่นับคนมันกูวันเด็กนักเรียนเท่านั้น เมียมึงกูมาเอา ย่อมันปี กูดูตัวไหน เอามากับกู เด็กตายออกฮะ ผู้ใหญ่อย่าไปเล่นเออ อย่าทำพอได้อย่าร้อย เราอ่ะ กูดูตัวไหนเลยผู้ใหญ่อยู่เลยเออ ทำรำไม่เกรงใจเลย มึงอย่าก้าวมาในการดิดเนี่ยกูเห็นนะ เวลากูโยตาคุณมึงอย่าก้าวมาในการดิดนะกูเห็นมอง เป็นเรื่องมึงจำอ่ะ ไปครับได้แล้วแม่ฉันก็บอกกูเอาแล้ว ว่าเปล่ากูไง กูลาออกแล้วมันเอา เห็นได้ไหมเป็นเลยครานมึง เด็กซื้อพอบอกพร้อมแล้วตีตายกู กูเลยมึงเป็นครอก็พูดแล้วนู่นเลยขวดนี้เออ มึงเลยมาจากวัดหรือที่ยิงยิงมา พอมาบ้านเจตี้มาเจ้าว่าเมียบ้านวันนี้ควันของเรา นี่มึงตะเก้าปลาอูกบหัวอ่าเร็วอ่าเร็วอ่า มึงตะเก้าปลาอูกบตะลงน้ำเก้กรดอ่าว่าเร็วเร็ว
คุณนี่ชื่อทองใช่ไหมคะ
ครับพี่ชื่อทองกับนามสกุลโตตัวไทย
เลยคะ
ครับเอเล็กกระสามบาท
คนหลังชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อแก้วนามสกุลไม่เกลียวรักเตอร์ครับ
ให้แกมึงไปเปลี่ยนเจอดีว่าวะนะ ที่โตกับคริสเจ้าหน้าเปลืองตัวเด้อ เจอเปรตได้มาเปลี่ยนเปลือนเหรอ เจอมันสั้นๆ เจอมันโปร่งๆก็ใช่ไหมอย่าเจอเปรตๆฮัน ตั้งเจอมันดีมันพอได้ความไอ้ไปรอ มึงนี่แปลกๆโย
คนนั้นชื่อแก้ว
กับพี่แก้ว
อ๋อ แล้วคนหลังนั้นชื่ออะไรคะ
ผมคนจีนครับ
คนจีน
ครับ
คนจีนเลยคะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
หวังแกงเหลือ เจอหน้าป้าไปงาน
มาจากไหนอะคะ
มาจากมณฑลตุงยัง
ชื่อหวังแกงเหลือ
แกงลูกเขือหวัง หวังออกไปน้อย
พูดภาษาจีนได้หมดทุกคำเลยใช่ไหม
กับเล่นได้เป้กับภาษาจีนไม่เลย
สมมุติว่าผู้ชายชาวเมืองจีนมาเจอผู้หญิงสวยๆเขาว่าไงคะ
ไก่จ่อง แต่งจากไก่จ่อง แม่มต้อยกับจองมันในตัวมันจะตัดแต่จีน อย่าไปแรงนะเออ เพราะนั้นน้องไม่ใช่ผีนะพี่ต้องคนนี้สามารถจะดูแลเธอได้
จ้า
ครับมีอะไรน้องเบิกมาได้ได้คือผีตัวนี้เป็นผีใจได้เลยใช่ไหมน้อง
ค่ะน้องนับถือพี่ทองเป็นพี่ชายค่ะ
ครับเราก็ต้องไปทีเลย แต่มาจากผีเป็นเพื่อนยังเลยเลย
แล้วคนลั่งเปือนนั้นเจอปลือแล้วคนที่ยืนลั่งเปือนนั้น
ให้ตัวลั่งแต่ยืนนั่นก็เจอแต่ว่าก็ไหวขี้ใจอัน
อ๋อเจอโต้
หอยแม่มโรตั้มที่บอกกับกู ไอ้ไรโรไม่ต้องคิดเลย คิดไปเรื่อยเลยคิดใจกับโต้นั่นแล้ว แน่นอนแหละ
ลูกเป็นอะไรกันมั้ง เป็นไรกันนะน้องเบ้าไม่ใช่เป็นไรกัน ไอ้นวลป่วยแต่แม่ผมอ๋อ เป็นไรกันมั้งอะตนไม่เป็นไรอันนี้ลูกแต่เมียผมเลย อ๋อปีกับน้องเลยนะ
ปีกับน้องเถอะ
มาเนี่ยไม่จับจนเจอได้ผมเจอนู่นนุ่ยกับคนล่างไอ้เตียงคนนู้นน้องคริส พวกเราเป็นคนต่างถิ่น อ๋อในปุ่มอ่ะ ปุ่มไร ปุ่มต่างถิ่นไม่จะตั้งต่อถิ่นคือเราเดินตั้งมาต่างถิ่น ก็มาปักที่นี้ได้ไหมได้เดี๋ยวผมไปจัดรองงานเด็กใจ นอนในกุฏนี้ก็ได้พุ่นกวาด กุฏนี้ก็ว่าตุ้นไรไม่มีใหญ่แมงมุมไม่มีนอนได้สบาย นอนกุฏนี้ม้วนเป้าไม่มีเรียบร้อยซักเรียบร้อยหมดแล้วตุ้นไม่ก็ ในกุฏนี้ แม่ไม้ตุ้นมันนี่ตายแล้ว เออ หิวข้าวจังเลยอะพี่หนูนุ้ยทำไงดีอะพี่
ก็เจอเลยกันหิวข้าวน้องเบ้า
ครับ
น้องวอกวอก ออกปากเจอไปเจอข้าวไว้ปีตีนะ เนี่ยเบียร์จ้ำรอยเออข้าวผัดรวมมิตรมาจ้ำกลองเครื่องแกงจ้ำกลองกระโปรงจ้ำกลองผัดซีอิ๊วจ้ำโอ้นะจะล่ามจ้ำขวดลิปูจ้ำขวดเอ็มรอยจ้ำขวดเบียร์จ้ำขวดยาสูบที่ตรง น้ำมากันนะ น้ำมากันแล้วก็เอาไปราดหน้าดักจ้องตุ้งนะแม่จ้ำรอยจ้างดักน้อย
เอาไปเลยน้องสามร้อยถึงเสาเรียนครับผมเสาอยู่นี่มาจริงมาเดี๋ยวได้กินมามามา
มาทางนี้มาน้อง ไปพักที่ไหนพี่นวลในกุฏิแต่เบานู่นจำอยู่เนาะ
มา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 ทางนี้ก่อน แม่มันไปตัดเปือนไหนโย ไปเจอให้มันเหลาเลยลง ไปเล่ร้านไหนวะ รู้ร้านไหนเปิดมั้งป่ะหัวหน้ามัน ใช้เอ็นเซอร์วิส นาว่ามัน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 
เจ้าร้าน เดี๋ยวเรามาเจอข้าวเลย มาดีคนเลย
เราไปนั่งมันเหลาเจ้าร้านเจอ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  ใช้เอ็นเซอร์วิส ร้อย รถเจียครับ ไปรถเจีย รถไม่ใช่เจียผม มาถือข้าว ซื้อข้าวได้ที่ร้านซ่อมรถลูก นั่นร้านซ่อมรถ หาอันแล้วไปหน้าร้านเซอร์วิสเป็นซ่อมรถเพีย โอ้ ไม่มีข้าวมีแต่ข้าวต้มโจ๊ก เอาเปล่าอ่ะ ไข่เปลือกข้าวต้มโจ๊ก จนกินออกมาอ่ะ เขียวออกมาอ่ะ ข้าวต้มโจ๊กโจ๊กไก่โจ๊กหมูเจ้าละเครื่องอ่ะ ไม่เอาแล้ว รวยไร